ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 13 พฤษภาคมนะคะ เริ่มอืดละ <laughs> ท้องก็อืดเหมือนกัน มันก็จะไปช้าๆ เราจะมาเลือกไพ่ให้ชาวราศีเมษ10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชาวราศีเมษเศร้าใจผิดหวังเหนื่อยไม่ได้นอน <laughs> ไม่ได้นอนเหนื่อยมากเหนื่อยกับเรื่องงานมากทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะแต่สำเร็จนะสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะทำอยู่ตรงนี้นะคะเราทำสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องทำนะคะเขาเรียกว่าไฟลนก้นด้วยนะถูกเขาเรียกว่าถูกกำหนดเขาเรียกว่าถูกกำหนด deadline ด้วยนะคะดังนั้นบอกเลยว่าการทำงานของชาวราศีเมษต้นสัปดาห์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ดีขึ้นนะคะหรือไม่ก็เราอาจจะเอางานที่มันค้างแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะมาทำนะคะ เหนื่อยเหมือนกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวเรื่องการสัมภาษณ์งานค่ะชาวราศีเมษนะคะไม่ว่าจะ มีงานทำอยู่แล้วหรือตกงานอยู่นะคะนะรอจนเหนื่อยแล้วค่ะรอจนท้อรอจนไม่อยากจะรอละนะคะมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีตรงนั้นค่ะจะได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะใครที่สัมภาษณ์งานมาแล้วก็รออีกหน่อยค่ะเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีแต่ว่าจะมาช้านิดนึงนะมันมีความคลาดเคลื่อนอยู่เงินมาเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเงินเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นชาวราศีเมษมีโชคลาภด้วยนะคะคือใครกำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่นะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนตรงนั้นเขาเรียกว่าได้ทุกข์แล้วจะได้ลาภนะไม่ใช่ทุกขลาภนะเจอความทุกข์ก่อนแล้วก็จะได้โชคลาภเข้ามา ในอย่างหนึ่งนะคะใครที่กำลัง คิดเรื่องการซื้อรถใหม่ออกรถใหม่หรือซื้อหรือขายอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างที่ชัดเจนนะสำหรับชาวราศีเมษมีโอกาสจะได้ตรงนั้นนะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นนายหน้านะคะมีโอกาสค่ะถ้าเจรจาไปเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะเป็นแบบ งานที่เรากำลังอยากจะขายตรงนี้นะคะค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่ค่อนข้างจะเหนื่อยแต่บอกเลยว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ เรื่องความรักค่ะ บอกเลยท้อมากเหงามากนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ก็แยกกันอยู่นะคะบอกเลยว่าชาวราศีเมษบางคนนะคะอาจจะเพิ่งเลิกลากันอาจจะเพิ่งตัดสินใจแยกกันอยู่อาจจะเพิ่งตัดสินใจแยกกันนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสจะได้กลับมาไหมนะคะเขาปิด การติดต่อเลยนะเขาบล็อกเราเลยนะเราอยากจะได้ความชัดเจนเนี่ยยังไม่ได้เขาจะกลับมาไหมนะคะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาทักทายค่ะนะเขาอาจจะปลดบล็อกเรานะคะแต่ดูแล้วค่ะใครที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้เลิกลากันอยู่ห่างไกลกันจะมีปัญหานะคะจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงเนี่ยแหละค่ะนะคะเรื่อง ระแวงนะเรื่องระแวงแต่เดี๋ยวก็ได้มาคุยกันค่ะหรือไม่ตัวเราก็คิดมากนะคะแต่บางคนอาจจะเจอปัญหาตอนนี้ละนะคะนะเริ่มท้อเริ่มเหนื่อยใจนะคะอยู่คนเดียวอยู่กับเขาก็เหมือนอยู่คนเดียวเขาทิ้งให้เราเหงามากๆเลยนะเวลาที่เราต้องการความชัดเจนค่ะตัวเขาก็จะแบบบ่ายเบี่ยงนะไม่คุยไม่คุยไม่พูดไม่อะไรก็หาว่าเราคิดมากไปเองแต่ส่วนใหญ่บอกเลยค่ะเราจะไปรู้ข่าวของเขาจากคนอื่นซะส่วนใหญ่หรือไม่เขาก็ไม่ปรึกษาเราค่ะนะไปปรึกษาคนอื่นเลยนะดังนั้นเราก็รู้สึกเหมือนกับอยู่กันไปก็เหมือนกับว่าเราไม่มีความสำคัญนะคะหรือไม่ถ้าเกิดแยกกันอยู่ในตอนนี้นะคะเราเฝ้ารอคอยให้เขากลับมาอาจจะได้คุยแค่คุยกันนะคะแต่ยังไม่ได้กลับมาค่ะนะห่างกันนะคะอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรห่างกันแต่มีความรู้สึกเหงามากนะคะ แต่ก็มีโอกาสจะได้มาเจอกันนะคะคนโสดเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกท้อแล้วค่ะ ท้อกับเรื่องความรักมากนะตามหา <laughs> ความจริงตามหาความจริงใจตามหาคนจริงใจตามหารักที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกของเรานะเรารู้สึกว่ามันท้อมากเราเฝ้ามองแต่คนอื่นนะคนอื่นทำไมเขาแลดูแฮปปี้จังเลยนะแต่เรากับเศร้าเหงานะคะคนที่เราคุยด้วยก็ยังไม่มีใครที่ชัดเจนนะบอกเลยว่าชาวราศีเมษคนที่โสดโสดยังไงก็ตามโสดสนิทก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาทักทายหรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้แต่ไพ่เน้นไปที่คนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะ8ถ้วยมาเลยความเหงานะความเบื่อ ความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ณจุดนี้ละนะคะสภาพแวดล้อมต่างๆเราไม่สนใจแล้วค่ะเรารู้สึกเบื่อมากเราอยากจะเดินหนีออกจากมันนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ละเราอยากจะเดินหนีออกไปนะคะยังไงก็ได้ไม่อยากอยู่ณตรงนี้นะคะเรารู้สึกว่ามันเต็มที่ละเรารับไม่ไหวละนะคะหรืออาจจะมีความเหงาความเศร้าใจอยู่นะคะ อยากจะไปตามหาอะไรที่มันมาเติมเต็มความรู้สึกของเราแต่มันก็ยังไม่เจอนะคะหรืออาจจะนะความรักอาจจะแยกกันอยู่นะคะ10 ดาบก็มาประกบด้วยดังนั้นบอกเลยว่าความเหงาความเศร้าในช่วงนี้มันทำให้เรารู้สึก <laughs> ว่าการที่มีคู่การที่มีคนรักไม่ได้เติมเต็มอะไรเราเลยนะคะหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่า หรือไม่ก็อาจจะเพิ่งทะเลาะกันแยกกันไม่คุยกันนะคะหรือเราอาจจะถูกเขาบล็อกอะค่ะนะไม่ให้ติดต่อเลยนะดังนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากจะถอยเหมือนกันค่ะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องความรักมากแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะยังตัดใจไม่ได้เลยนะ10 เหรียญก็มาค่ะความเหงามันก็ยังมาอยู่นะคะดังนั้นบอกเลยว่า อาจจะอยู่ด้วยกันค่ะมีปัญหาทีไรเขาก็ไม่คุยกับเราเขาไปคุยกับคนอื่นเขาไปคุยกับญาติเขาไปคุยกับเพื่อนเขาไปคุยกับพี่น้องเราก็ไปรับรู้ ข้อมูลข่าวสารจากตรงนั้นนะคะบางทีเราก็รู้สึกว่า มีเขาอยู่ใกล้ๆแต่เหมือนใจเขาห่างเลยนะคะเราก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาหรือนะ เนี่ยมีเรื่องมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะคะถึงขั้นแตกหักกันเลยทีเดียวหรือไม่ก็เราก็อาจจะเศร้าใจในช่วงนี้คนรักอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือนะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเขาเรื่องสุขภาพของเขานะคะ แล้วก็ตัวเราเองด้วยนะบอกเลยว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนสุขภาพทรุดโทรมด้วยนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะหรือการเดินทางนะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหลังอีกด้วยนะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยในเรื่องการทำงานนะคะบอกเลยว่าเหนื่อยมากหอบงานมาทำที่บ้าน แทบไม่ได้หลับไม่นอนนะคะในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสุดๆเลยนะแต่จริงๆทำสำเร็จค่ะเพราะมีไพ่10เหรียญเข้ามาอยู่หรือไม่ตัวเราเองค่ะเบื่อ เรื่องงานมากเบื่อคนหักหลังนะคะเบื่อเขาเรียกว่าเบื่อความ ไม่จริงจังไม่จริงใจของเพื่อนร่วมงานนะคะเดี๋ยวก็หักหลังเราบ่อยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้เราไม่อยากจะทนนะคะ อาจจะรออยู่นะอาจจะรองานอยู่รอนานเหมือนกันนะคะก็ยังไม่ได้ข่าวเลยเริ่มท้อใจเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วนะจริงๆบอกเลยว่ามีโอกาสที่ได้งานใหม่หรืออาจจะมีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์งานอยู่ค่ะแต่เราอาจจะรู้สึกคิดมากเพราะว่าใจมันไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะจริงๆบอกเลยว่าปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้เราแก้ปัญหาได้ค่ะแต่เราค่อนข้างจะเหนื่อยกับมันแค่นั้นเองนะคะในเรื่องเงินเรื่องทองระวังถูกโกงด้วยนะคะเนี่ยไพ่10ดาบเข้ามามีโอกาสที่จะถูกโกงถูกหักหลังถูกเอาเปรียบนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเบื่อมากกับเรื่องการถูกหักหลังเรื่องเงินการถูกเอาเปรียบไม่อยากจะพูดนะคะอาจจะเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละหรือคนที่เรารู้จักคนที่เราไว้ใจนะคะแต่ถามว่ามีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามาไหมมีนะคะ10เหรียญเข้ามาเนี่ยดังนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายนะคะแต่ว่าเขาน่าจะเหนื่อยกับมันนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นนายหน้านะคะ รายนี้ที่เราอยากจะขายหรืออสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้ที่เราอยากจะขายมันอาจจะค่อนข้างจะเหนื่อยทำงานหนักทำการบ้านเยอะนะคะที่จะมาติดต่อกับลูกค้าต่างๆด้วยนะคะ เรื่องการค้าขายถือว่าพอไปได้อยู่นะคะอาจจะแบบ เปิดสัปดาห์แรกเปิดสัปดาห์มาวันแรกก็อาจจะเงียบนะแต่ พออยู่ๆไปมันก็จะดีขึ้นนะคะอาจจะได้ลูกค้ารายเก่าๆเข้ามาหรืออาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาด้วยนะดังนั้นไม่ต้องกังวลแค่ต้นสัปดาห์เท่านั้นค่ะที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อและก็เซ็งนะเซ็งมากนะถัดไปนะคะในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ ราชินีถือดาบนะคะนี่ค่ะอย่าเป็นคนตรงมากนะคะเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาหรือไม่ก็จะมีใครนะคะบางคนคอยกดดันเราอยู่ค่ะใช้คำพูดที่คอยกดดันจุกจิกนะคะมีปัญหาจุกจิกแต่ว่าไปได้ไม่ต้องกังวลนะคะนะนี่ไพ่8เหรียญโดยเฉพาะเรื่องงานค่ะถ้าเกิดว่ามีใครจุกจิกกับเรานะงาน ต่างๆเราทำสำเร็จค่ะสั่งมาเลยค่ะนะ <laughs> เราอาจจะถูกสั่งเยอะนะแต่เราทำได้ดีนะ8เหรียญเข้ามาราชินีถือเหรียญก็เหมือนกันค่ะนะดังนั้นเราอาจจะมีใครบางคนที่คอยกดดันเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องผลงานของเราอยู่แต่บอกเลยว่า เราทำงานหนักแต่ประสบความสำเร็จค่ะนะบางทีก็อาจจะเบื่อนะคะแลดูเหมือนกับเบื่อไม่อยากคุยกับใครนะในที่ทำงานเหมือนกันอยากจะทำงานตั้งหน้าตั้งตาก้ม <laughs> ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวไม่อยากจะคุยกับใครเลยนะคะอาจจะได้ยินคำพูดประชดประชันบ้างแต่เราอาจจะแบบไม่สนใจนะในเรื่องความรักค่ะพอมาเป็นแบบนี้นะคะเราอยากได้ความชัดเจนในบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้นะคะนะตัวเราเองนะคะไพ่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เขาอาจจะไม่คุยกับเรานะไม่อ่านข้อความโทรไปก็ไม่รับหรือไม่ก็ตัดไปเลยค่ะนะบล็อกไปเลยดังนั้นเราก็ได้แต่รอค่ะไพ่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ดังนั้นบอกเลยว่าในช่วงนี้คำพูดคำจาเราต้องระวังนะคะเนี่ยไพ่บ่งบอกเลยค่ะบางทีเราก็อาจจะลืมตัวเหมือนกันนะคะราชินีถือดาบพูดตรงเกินไปนะคะ หรือ พูดในลักษณะของเขาเรียกว่าประชดประชันเกินไปนะเขาก็อาจจะไม่คุยกับเรา หรือไม่ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมีเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเขาอาจจะไม่คุยกับเราในช่วงนี้นะเราก็คงต้องใจเย็นๆนะคะรอก่อนนะในเรื่องเงินทองค่ะ ถือว่าค่อนข้างจะดีนะคะทั้ง10เหรียญทั้งราชินีถือเหรียญทั้ง8เหรียญดังนั้นบอกเลยว่าเงินทองจะเข้ามาในช่วงนี้แต่เราอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงวัยกลางคนหรืออาจจะมีปัญหากับแม่ในเรื่องเงินเรื่องทองนะการค้าขายถือว่าดีมากเลยนะลืมพูดคนโสดคนโสดอย่างนี้เลยค่ะเฝ้ารอคอย <laughs> เฝ้ารอคอยไม่ได้ความชัดเจนขอความชัดเจนก็ตัดความสัมพันธ์ไปเลยนะคะไม่คุยด้วยนะคะดังนั้นบอกเลยว่าเราได้แต่เฝ้าอย่างเดียวดังนั้นไม่ต้องขอความชัดเจนหรือไม่ก็ไม่ต้องพูดทีเล่นทีจริงค่ะเราคุยไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าแลดูแล้วนะคะถ้าเกิดเราพูดบางอย่างไปด้วยความน้อยใจนะไพ่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้พูดตรงพูดด้วยความน้อยใจก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ค่อยสนใจเราอยู่แล้วค่ะนะเขาก็อาจจะตัดความสัมพันธ์ของเราไปเลยนะถ้าเกิดว่าเรายังอยากคุยกับเขาอยู่เราก็คงจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งพูดอะไรที่มันแบบไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกเพราะแลดูแล้วคือ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์8ถ้วยมาเนี่ยเรารู้สึกน้อยใจบ้างอยู่แล้วนะคะดังนั้นพอมากลางสัปดาห์เราไม่ได้รับ ความเอาใจใส่เราก็อาจจะพูดอะไรที่เผลอพูดออกไปแล้วเราไม่ได้คิดนะคะสุดท้ายเขาอาจจะตัดความสัมพันธ์ของเราหรือไม่คุยไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะยิ่งกระหน่ำยิ่งจุกยิ่งจิกเขาก็ไม่สนใจเราเนี่ยแหละค่ะก็คงจะต้องมานั่งรอคอยอย่างเดียวนะคะในเรื่องงานถ้ารอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะคะมีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะถัดไปค่ะในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ ช่วงท้ายสัปดาห์เริ่มดีขึ้นนะหนึ่งถ้วยนะหนึ่งถ้วยความสบายใจเริ่มมานะคะดังนั้นบอกเลยว่า หลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขนะคะหรือไม่ก็เราอาจจะได้ข่าวดีบางเรื่องการเริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือไม่ก็อาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์งานนะเนี่ยมาแน่นอนความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่หกไม้เท้านะความสำเร็จมาแน่นอนดังนั้นมาช้าหน่อยแต่ก็มานะคะถัดไปค่ะ อัศวินเด็กถือไม้เท้าเริ่มไปละ เด็กถือไม้เท้านะคะดังนั้นบอกเลยว่าเรื่องงานใหม่การสัมภาษณ์งานนะคะสิ่งที่เรากำลังรอคอยมาแน่นอนนะคะเริ่มรู้สึก สบายใจขึ้นนะคะดังนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันจะเริ่มดีขึ้นคนที่เรารอคอยมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาค่ะนะหกไม้เท้านะเฝ้ารอคอยเขาอาจจะติดต่อกลับมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้หวานชื่นเหมือนเดิมนะคะดังนั้นบอกเลยว่าเราก็คงจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดอยู่เหมือนเดิมนะคะหรือนะคะอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะถอยกันคนละก้าวนะคะได้มาคุยมาเคลียร์นะ7ถ้วยก็มาความลังเลใจนะคะความคาดหวังความเขาเรียกว่า จินตนาการค่อนข้างจะเยอะโครงการค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีโอกาสจะได้เริ่มอยู่ค่ะไพ่ของการลงทุนก็มานะคะดังนั้นใครที่กำลังคิดเรื่องการลงทุนเงินมาละดังนั้นคิดเรื่องการลงทุนการทำธุรกิจการขยับขยายมีโอกาสที่จะได้ทำค่ะแต่ดูแล้วคนค่อนข้างที่จะลังเลใจนะคะหรืออาจจะได้ข่าวเรื่องงานใหม่ค่ะ มาพร้อมกันเลยนะ มาพร้อมกันเลยตอนที่รอก็รอจนแบบท้อใจค่ะไม่มาสักทีนะคะแต่พอมาพร้อมกันค่ะมันทำให้เรารู้สึกลังเลใจเลือกอยู่นะคะหรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรต่างๆให้เราได้เลือกด้วยนะคะนะหรืออาจจะได้ไปอบรมเพิ่มเติมไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะเพื่อมาเพิ่มเขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเราเองด้วยนะคะเพิ่มศักยภาพในการทำงานจริงๆบอกเลยว่าในช่วงท้ายสัปดาห์เป็นอะไรที่สบายๆทำงานแบบสบายๆเพราะหนักมามากละนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์งานมันจะสำเร็จติดต่อประสานงานอะไรก็ราบรื่นดีการค้าขายก็ถือว่าดีมากเลยนะคะนะความรักบอกเลยว่าก็จะค่อนข้างจะดีขึ้นความรู้สึกของเราจะดีขึ้นนะคะจากที่ความรู้สึกเศร้านะคะเศร้าเหงานะอาจจะมีอะไรที่มาเติมเต็มมากขึ้นนะคะหนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่คนโสดก็เหมือนกันค่ะคนโสดก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรู้สึกดีๆใหม่ๆอาจจะมีใครบางคนนะคะที่เข้ามาหาเรานะเข้ามาคุยทำให้เราเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจจากคนที่เรารู้สึกแย่กับเขานะคะอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรือเราอาจจะได้คุยกับต่างชาติก็ได้ค่ะมันทำให้เราเริ่มมีความหวังเริ่มทำให้เราคิดว่าเราไม่ได้ท้อกับเรื่องความรักนะคะมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งนะคะดังนั้นบอกเลยว่า ท้ายสัปดาห์ หลายๆอย่างมันจะค่อนข้างที่จะคลี่คลายไปนะคะแต่เรื่องเงินเนี่ยบอกเลยสบายอยู่ละนะคะนะแต่เราต้องระวังเรื่องการถูกโกงหรือการเรื่องคดีความนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ จะมาจากเราโดยตรงแต่อาจจะมาจากญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดนะคะ เราอาจจะต้องช่วยเหลือเขานะคะจริงๆในช่วงท้ายสัปดาห์เงินก็ยังคล่องอยู่ค่ะแต่ว่าเงินจะหมดไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยนะหรือการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีเมษค่ะ